สวัสดีครับ มื้อนี้เฮ็ดบั้งไฟน้อยครับ จุดแข่งกันมื้ออื่น 4 หุน จักเส้นนี่ 30 บ่ 4 หุนนะครับ จุดพรุ่งนี้ สนาม เปิดสนามน้อยแล้ว บั้งน้อย
โอ้ย มันมีตัว
มันอายเว้ากันแล้ว เขาออกมา 4 โมงแลง
โอ้ มื้อนี้มีแต่
บั้งนิ้วครับอันนี้
โอ้ ยุงที่หลายครับ
บ้านเจ้าตัว
นี่ไผเฮ็ดงานบ่
งานแม่แต่บั้งนี่นะ
อ่านเจ้าไปดู
ตัวละได้แบบนี้ อันไปออกมาตรงนี้เลยนะ
อันนี้งูกินเขียด กินลูกกอล์ฟ <laughs> งูกินไข่
จะไปมัดเอาเลย
อันนี้ช่างแอดแต่งหางอยู่ครับ นี่หางท่อนิ้วครับ ราคาเท่าใดวะ
50 ซื่อๆ นี่
50 วินี่
ใช้ได้แล้วบ่นี่
อันสว่าน
มี อันนี้มันใช้ได้แล้ว
นี่ นี่ ร้อยเพียงๆ นี่
แม่นบ่ ทีเด็ด ใช้ไปเลยครับ
ตัวสั่งใช้ได้แล้วบ่
ไม่มีถ่านครับ ไปซื้อมาเลย แล้วก็เอาไว้ใช้เลย
25 บาทนี่ครับ
โอ้ย ผมสั่งลาซาด้ามา 50 บาท
ไปโพสต์ถ่านรีโมท ไปโพสต์
เอาถ่านรีโมทมาลองด้วย มันใช้ได้บ่
ถ่านแบบเลย
ถ่านไฟฉายนี่นะ
ไม่หอยแบบนี้เพื่อนไปซื้อเหรียญจำเอา
เอาคุณ
ออกเลย
นี่เด็กที่ออก
ซื้อมาพอดีนะเราประตู
ลำ แล้วถ้าเป็นลำตัว 4 หุนมันเท่าไหร่วะ ต้องได้ทักไปถามเขาก่อน
อันนี้ยอดบั้งไฟหมื่นบ่
ใหญ่กว่านั้น
ห้า
ยอดบั้งไฟหมื่นเท่านิ้วก้อยนี่
เจ็ดบ่
อุ้ย
ลำตัว 4 หุนมันเป็น 5 มิล
แปด
6 มิลนี่แหละ ของเจ้าของมันนี่มัน 6 มิล
เอ้า ไอ้เนียงถามเนาะ อันยอดบั้งไฟท่อสองตัวเหลือ 3 มิลครับ ฮะ เพิ่นว่า แต่หางกับบั้งนิ้วอ้ายยังใหญ่กว่าของโตอีกเพิ่นว่า
บั้งนิ้วเนี่ยมันใช้ 35 3
35
35 เพราะว่าบั้งอัน 2 นิ้วน่ะมันเป็น 4
เอาคือเอาไปเก็บไว้นะครับ ผมถ่ายคลิปอยู่ไหม
บ่
นิ้ว 2 นิ้วกับ 35
ผมอยากเบิ่งสูตรหางเจ้านี่ เปิดเผยได้บ่
เปิดเผยบ่ได้แล้ว
บ่มีสูตรตายตัวครับ
สูตรบ่ตายตัวเนาะ
บ่คือกันจักเทื่อ
อ๋อ เขา
แถมจำบ่ได้
คร่าวๆ คร่าวๆ ยาวจักเมตร
80
80 เมตร
เขาบั้งเจ็ด
หนวดยาว 38 เซน 38 บั้งไฟบ่เกิน 32 เซน 4 หุน
เคยได้จักวิ สูตรนี้
213
คือบ่ได้หมูนำเขา
เอ้า ก็ได้หมูอยู่เด้
โอ้
ซิ่งหมูอยู่เด้
สถิติ สถิติหาง 96 หุน บั้งยาว 40 262 วิ
แต่บั้งนิ้วนี่หางขาดเป็นว่าเล่นอยู่นี่
หางขาดเป็นว่า
แตกบ่ขาดได้หลาย
เอ้า
แตกได้หลาย
บ่แตกได้หลาย
บ่แตกได้หลาย มึงถามกูเลย ถามกูดิ
บ่ได้นะครับ เหลาหัวต่อ
ซื้อแต่แม่เวิร์นเนี่ย 100 กว่าบาท
ที่ได้เก่า แต่ว่าพอที่ได้เก่า
เพิ่นเอาอยู่อันนั้นแหละ หลายว่ะ เออ อันใส่อันละน้อย
จูดมื้ออื่นนะครับ เดี๋ยวถ่ายคลิปให้เบิ่งมื้ออื่น
ตัวอันนึงหลอดเต็มอยู่ข้างใน
เจ็ดนี่แหละนี่ 75 นี่แหละนี่
75 บ่ 75 เอา 75 ตัว
พวกแปดอยู่
แปด
ทีแรกก็เปิดก็ 30 ถึง 30 ไปดอก 4 หุน
โอ้ย โอ้ย แม่งเริ่มขึ้นนี่
ไม่บอก
มันลงไปหน่อยหนึ่งดิ
มันมีจะอยู่เด้อ
สู้ราคาใด 30 40 มันน่ะ
มันตัวเปิดมัน
30 ไหล 40 เด้อ 4 หุน เปิดออนไลน์ได้
มันมีออนไลน์บอก
มื้อนี้เขา
ออนไลน์ดอกคันใบครับ
เขาบั้งไฟ 525 วิไหม
โอ้ เกินไปดีว่ะ
ฮะ
เกินไปว่ะ
ของคุณก็ต้องทำให้ได้ 300 วินะ 4 หุน
โอ้ ไปหาถามมันน่าสิเดี๋ยวเอ็ดพอร์ตว่ะ
โอ้ย ผมทำได้
ผมทำได้ ผมก็จะทำให้ได้
กดอันนั้นก่อนเนาะ กดจับเวลาก่อนจูดเนาะ
โอ้ย มันน้อยโพด
เอามันน้อย เอามาไว้เบิ่งก่อน
เอฟซีบ่าวแอดครับผม
ออกไปหลาย
สั่งแอป แอปเทวดา มือน้ำเทวดา